สวัสดีครับ วันนี้น้องไดโนจะพาพี่ๆ มารู้จักกับ CDDAI และวิธีการเข้าใช้งานกันนะครับ เริ่มต้นจากให้พี่ๆ ค้นหาคำว่า CDDAI ใน Google แล้วกดค้นหา เมื่อเจอคำว่า CDDAI ผู้ช่วยอัจฉริยะ ให้คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้าไปพี่ๆ จะเจอหน้าจอสีน้ำเงิน และเห็นน้อง CDD ภายในนั้นพี่ๆ จะเห็น CDD AI Assistant ที่สามารถสอบถามเรื่องการพัฒนาชุมชนได้ และยังมี Prompt for CDD ชุดคำสั่งสำเร็จรูปสำหรับงานพัฒนาชุมชน เช่น รายได้ชุมชน แก้ไขหนี้ OTOP ความยากจน แผนสารสนเทศ ชุมชนท่องเที่ยว โคกหนองนา กองทุนชุมชน แก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นต้น และมีบริการ AI ให้คำแนะนำในการพัฒนาชุมชนจำนวน 10 บริการดังนี้ครับ 1. AI Smart Village Solver AI ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ช่วยแก้ไขปัญหาชุมชน SWOT ชุมชน หรือจัดทำแผนพัฒนาชุมชน 2. ด้านการสร้างรายได้ แหล่งทุนชุมชน การวิเคราะห์แนวโน้ม ประเมินปัญหาและโอกาสของชุมชน สาเหตุรายได้เพิ่มหรือลดลง 3. ด้านการแก้ปัญหาหนี้สิน วิเคราะห์ปัญหาหนี้สิน และให้แนะนำวิธีแก้ไข รับมือกับปัญหาหนี้สิน 4. ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน แสดงสถานการณ์ความยากจน คำแนะนำแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพ ให้มีอาชีพและรายได้ 5. ด้านการพัฒนาสินค้า OTOP ภาพรวมสินค้า OTOP คำแนะนำในการพัฒนาสินค้า และช่วงเวลาในการจัดงาน 6. ด้านการตลาดออนไลน์ เปรียบเทียบสินค้าตลาดออนไลน์ คำแนะนำตัวอย่างการเขียนคำบรรยายทางการตลาด 7. ด้านการท่องเที่ยวชุมชน แนวโน้มการพัฒนาพื้นที่สู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยว แนะนำโปรแกรมท่องเที่ยว 8. AI วิเคราะห์ข้อมูลในภาพรวม วิเคราะห์สรุปข้อมูลภาพรวมระดับประเทศของข้อมูลจปฐ กชช2ค OTOP และกองทุนชุมชน และข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา 9. AI วิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบรายจังหวัด วิเคราะห์ข้อมูลเชิงเปรียบเทียบรายจังหวัด ข้อมูลจปฐ กชช2ค OTOP และกองทุนชุมชน และข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา 10. AI วิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบรายภูมิภาค วิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบรายภูมิภาค ข้อมูลจปฐ กชช2ค OTOP และกองทุนชุมชน และข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา พี่ๆ สามารถคลิกเข้าไปใช้งานของแต่ละบริการที่อยากรู้ได้เลยครับ ยังไม่หมด ยังมีบริการ AI Literacy Zone ที่สามารถเรียนรู้พื้นฐาน AI เข้าใจ ใช้เป็น และรับผิดชอบ สุดท้ายจะเป็นเอกสารเผยแพร่และข่าวล่าสุด สรุปข่าว บทความ คู่มือ และอินโฟกราฟิกจาก CDD ให้พี่ๆ ได้ศึกษากันด้วยนะครับ เป็นยังไงล่ะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ CDDAI ผู้ช่วยพัฒนากรอัจฉริยะ เพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน แพลตฟอร์ม AI และข้อมูลเชิงลึกสำหรับพัฒนากร หน่วยงานและชุมชน ครบในที่เดียว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย